สุขดี
ว่าไง
ไม่ได้เชิญผมไม่ได้รังคุณไว้ตรงนี้ นี่ไปเลยเพราะเขาทำให้คุณ happy ผมยินดีถ้าเขาให้คุณมาเมื่อไหร
ว่าไง
อย่าหันมาเพราะตอนนี้คุณกำลังจะไป ไม่หันมองเพราะเธออย่างนี้ไม่เหลือเยื่อใย Say goodbye เพราะคุณจบทิ้งความหวังเอาไว้
ช่วยกัน
ได้
ชีบอกชีใจวันนี้เลยต้องใจ
เพราะว่าไม่มีเหตุผลเธอบอกว่าเราดีเกินไปแต่ความรักที่แย่เลยจบลงลงไปในวันที่เธอนั้นลามันควรตกลงจงใจไม่มีประโยชน์เธอเคยคิดถึงกันหรือเปล่าฉันคิดถึงเธอเดินทางแม้วันนี้จะว่างเปล่าฉันไม่ลืมสักวันความรักของเรามันลายแต่ก็เป็นรักที่แสนนานเธอคงมีความสุขส่วนฉันก็นั่งเคียงข้างคิดไม่เก่งบอกที่ใส่ไม่เละ ไปแล้วฟังเพลงบอกรักว่าได้เพลงแต่ว่าจริงๆอยู่ที่ไหนใครที่รู้บอกได้ไหม
รอบสุดท้ายช่วยกัน
นะตอนที่มันเป็นว่า
ว่าไง
ว่ามันทำให้คุณยิ้มได้
ช่วยกัน
ก็ไปเลยฉันคิดว่ามีความสุขดี
ว่าไง
ไม่ได้เชิญผมไม่ได้รักคุณไว้ตรงนี้ นี่ไปเลยเพราะเขาทำให้คุณ happy ผมยินดีถ้าเขาทิ้งคุณมาเมื่อไหร อย่าหันมาเพราะตอนที่คุณกำลังจะไป
ว่าไง
ไม่หันมองเพราะเธออย่างนี้ไม่เหลือเยื่อใย Say goodbye เพราะคุณชอบทิ้งความหวังเอาไว้
ขอบคุณครับ